เราจะสู้ค่ะแล้วเราก็จะกลับมาอีกค่ะ โอเค เราจะไม่หยุดแค่นี้
อ่าครับ
ห่างกันหนึ่งเมตรนะคะห่างกันหน่อยค่ะ ใช่แล้วเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากเราต้นตอไม่ได้มาจากเรา ไม่ได้มาจากเราเลยมาจากที่ก็รู้ๆกันทั่วประเทศก็เห็นกันใช่ไหมคะนี่เราคือพูดความจริงและความถูกต้อง เรามาร้องเรียนครั้งแรก มากันห้าหกคน หนูเป็นตัวแทนของอีกร้านหนึ่ง Health and Care สาขาพันท้าย พอแล้วทีนี้เสร็จพอมา ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรม
ชูป้ายสูงๆเลยครับเพราะว่าถ่ายวิดีโอโน้ตอ่าเราเดือดร้อนจริงๆครับ
ให้ยื่นเอกสารสองสองใบใช่ป่ะคือคนละแต่หนูเป็นตัวแทนหนูยื่นสองเขาบอกว่าคนหนึ่งยื่นได้แค่คนเดียวทั้งที่หนูเป็นตัวแทนของสองร้านคือร้านหนูกับร้านของเจ้านายหนูแต่โดนฉีกเอกสาร ไปครั้งหนึ่ง บอกว่าคนหนึ่งได้ต่อหนึ่งคนที่นี่
ที่ไหน
เพราะเรามีแต่ถามว่า
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงแต่เราจำหน้าพี่ๆเขาไม่ได้แต่เขาบอกว่าคนหนึ่งจะส่งได้แค่ใบเดียวเอกสารต่อคน
แต่ว่า
เขาฉีกต่อหน้าเลยเขาไม่ได้ฉีกข้างหลังแต่เราก็คือตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่ามันมันจะมีเหตุผลอะไรหรือมีผลกระทบอะไรเราก็เลยแบบปล่อยเลยตามเลย
อ่าไม่เป็นไรก็คืออย่างนี้ประเด็นเนี่ยจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะเราก็รู้อยู่แล้วมันมีเรื่องโควิด
ค่ะ
แล้วนี่ว่าส่วนตรงไหนที่ว่ามันเป็นส่วนที่แพ้แพร่กระจายเชื้อโรคเนี่ยนะฮะตอนนี้สถานการณ์เราก็ดีขึ้นเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีการบล็อกพื้นที่นะครับดังนั้นเนี่ยมาตรการผ่อนคลายมันออกมาเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมันก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จังหวัดอย่างเดียวก็ต้องโดนควบคุมจากทางรัฐบาลจากส่วนกลางด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรพวกเราก็ยื่นมาจะได้ให้คณะกรรมการโรคติดต่อนะครับเขาเป็นข้อมูลเพื่อใช้นำเสนอ
ค่ะ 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 ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาต่อไปนะ
อันนี้คือเรายื่นมาที่แรกเราไปกระทรวงสาธารณสุขของจังหวัดพอเราไปที่กระทรวงกระทรวงโยนมาที่ศูนย์ดำรงธรรมพอเรามาที่ศูนย์ดำรงธรรมอ่าศูนย์ดำรงธรรมให้ไปที่อบตโคกขามซึ่งเราก็ไปดำเนินการเป็นขั้นตอนตามที่เขาแนะนำ
อืม นะไม่เป็นไรอันนี้ผมเดี๋ยวผมรับเองนะผมรับเอง
ใช่แล้ว
บ้านใบมานาดีนะที่โดนล็อกอยู่ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรับเรื่องไว้แล้วก็เดี๋ยวเสนอคณะกรรมการโรคติดต่อนะ
แต่ ค่ะ ยังไงยังไงก็ขอให้เร็วหน่อยเพราะว่าปากท้องเราต้องกินเรามีค่าใช้จ่ายมีภาระแล้วทีเนี้ยอ่าอย่างอย่างพวกท่านหรือว่าคนอื่นๆนี่สามารถดำเนินกิจการได้หรือดำเนินอะไรได้อย่างเงี้ย
สามเดือนแล้วครับ
คือแล้วทางเราจะเอาที่ไหนกินที่ไหนใช้เราก็มีภาระไม่ต่างจากพวกคุณ
มันมันกระทบมันกระทบ
เราก็เลยแบบอยากขอความ
ดูป้ายด้วยครับดูป้ายเราเดือดร้อนจริงๆนะครับ
ตลาดรางรถไฟนะคะติดเป็นร้อยนะคะสามสี่วันทำความสะอาดเปิดได้นะคะ
คนที่ จะให้ความเห็น เขาก็จะมีดู ความเสี่ยง
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นะครับ ตอนนี้
อืม
ฟิตเนสแล้วก็เอ่อร้านสัก
อืม
ค่ะแล้วก็นวดสปา
อืม
ค่ะที่ตอนนี้ที่ปิดอยู่
อ๋อ
ค่ะ
นวดสปา
มีนวดแพทย์แผนไทยค่ะ
นวดเพื่อสุขภาพ
ค่ะ อ่า ค่ะเราก็จะรวมอยู่นวดเพื่อสุขภาพ
อืม แล้วปนอยู่ในร้านอย่างอื่นด้วยไหมหมายถึงว่าอยู่ในร้านเขียนขึ้นนวดนวดคาราโอเกะอย่างเงี้ยก็ไปเนี่ยบอกว่าไม่ต้องขอเพราะไปขอสาธารณสุขขอไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมอ่าผมเคยตรวจหลายร้านแล้วขอไม่ได้พอมาเปิดนวดตามพรบสถานบริการก็เปิดไม่ได้เพราะมันต้องไปขอใบอนุญาตสถานบริการนวดแบบตามสถานบริการนะตามพรบสถานบริการก็ไม่ได้อีกแต่นี่เรานวดภายใต้คำนิยามของ
ใช่ ต้องแอร์ ค่ะ ค่ะ นวดเพื่อสุขภาพใช่
สาธารณสุขใช่ไหมซึ่งมีใบหมอมีใบ
ใช่
ครบหมดแล้วแล้วก็เจ้าของร้านก็มีใบประกอบตั้งเนาะใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่ มีค่ะ มีใบทุกอย่าง
ก็ต้องไปบอกทีมงานพวกเราด้วยหมายถึงว่าใครที่ทำไม่ถูกระบบมันก็ต้องเอาเข้ามาให้ระบบให้มันถูกต้องไม่งั้นมันก็เสียหายกับพวกเราด้วยพอสมมุติสมมุตินะมันเกิดกับร้านนวดนวดหนึ่งที่ไม่ได้มาตรฐานเขาก็ไม่ได้มองหรอกว่ามันมีใบหรือไม่มีใบ
ใช่ ใช่
มันก็โดนกันหมดเนี่ยเหมือนตลาดมันก็โดนกันหมดอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างเงี้ยนะครับก็
รวมหมดเลยใช่ ต้องให้สาธารณสุขเข้าไปควบคุม
อ่าอันนี้ทุกทุกทุกหน่วยงานนั่นแหละเขาก็จะเพิ่มมาตรการของเขาเนาะที่แต่ก่อน